เรื้อนไม่ยอมคนหาเรื่องไปเรื่อยผมว่าเขามองแค่ภายนอกครับคือเขาเห็นแต่ตอนที่เราแบบว่า กลายเป็นปีศาจกันทั้งหมดอะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม กับ ป๋าต๊อกทอล์กนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ มาถาม นะครับผมในส่วนของ เจาะลึกนะฮะ ชีวิตของคนคนหนึ่งนะในแก๊ง LUNATIC นะครับผม โดยปกติแล้วนะครับผม รายการนี้เนี่ย ก็จะเป็นการสัมภาษณ์แบบตลกขบขันใช่ไหมฮะแต่ว่าวันนี้นะฮะเราจะมาเจาะลึกถึง เบื้องหลังของชีวิตชายคนนี้ครับนั่งลงครับยืนหาสแต็กอะไรครับนั่งลง
อ๋อขอโทษทีครับโทษทีครับ
คุณศพเป็ด ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวผมจะถามคำถามนะครับผมไม่กี่ข้อก็คงจะไม่รบกวนเวลาคุณมากนะฮะแต่ก็คุณศพเป็ดครับผมจะเริ่มจากคำถามที่เบาไปคำถามที่หนักนะครับผม
ครับผม ครับผม
คุณสามารถตอบได้ หรือไม่ตอบก็ได้ นะครับผมไม่ได้บังคับแต่ในกรณีนี้เราก็อยากจะรู้ถึงความคิดจริงๆนะครับของผู้เล่นนะครับผม
ครับผมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมเรียกศพเป็ดเข้ามาก่อน โอ้โอเคครับสวัสดีครับคุณไก่ต๊อก
สวัสดีครับนั่งครับผมบอกให้คุณนั่งครับ
อ๋อ อ๋อแป๊บหนึ่งแป๊บแป๊บหนึ่งครับโทษทีโทษทีโทษที
ยืนหาสแต็กอะไรครับเนี่ย ชื่อชื่อเต็มใน ไอ ซี ครับผม
ชื่อเต็มในไอซี ศพเป็ด SKYNET ครับ
ศพเป็ด SKYNET ทำไมถึงใช้ชื่อนี้ฮะ
เอ่อเรื่องมันยาวครับพอดีว่าเป็นชื่อสมัยตั้งแต่ตอน เรียนมปลายอะครับ
อืม ตำแหน่งในแก๊งคุณอยู่แก๊ง LUNATIC ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
ตำแหน่งในแก๊งนี่คือตำแหน่งอะไรฮะ
ออกยาศพเป็ดครับ
ออกยาศพเป็ดนะฮะโอเค
ครับผม ตำแหน่งอาวุธผู้ชำนาญการสูงไมเบสขั้นสามครับผม
โอเคครับผม อายุจริงๆใน โอ ซี นี่อายุเท่าไหร่
เอ่ออายุตอนนี้เหรอครับตอนนี้ยี่สิบห้าปีครับ
ยี่สิบห้าปี ตัวละครศพเป็ด SKYNET ตัวละครนี้ เขาคือใครครับ
จริง เขามาจากเมืองที่ชื่อว่าแถบไลครับผมแล้ว ตอนแรกมาในฐานะโป๊ปครับแต่ว่า เป็นตัวละครที่จิตไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ครับมี จะมีหลายมุมมองหลาย character ครับขึ้นอยู่กับสถานการณ์นั้นครับผม
อืม
บางทีเขาก็เป็นคนดีจนน่ากลัวครับดีจนแบบว่า ดีเกินไป บางครั้งเวลาเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะจะเฮี้ยก็เฮี้ยขั้นสุดครับด่าไม่เว้นแม้กระทั่งผู้หญิงครับผม
โอเคครับผม ไอ ซี กับ โอ ซี คุณคิดว่าคุณนิสัยต่างกันไหม
จริงๆแล้วไม่ต่างครับผมมันออกมาจากตัวตนจริงๆของผมครับแต่ว่ามีบางเรื่องก็คือใน โอ ซี ไม่สามารถทำได้ครับแต่ว่าในนี้ทำได้จะเป็นการด่าการการกระโชกโฮกฮากกระแทกแดกดันครับผม
จุดยืนของ LUNATIC ที่คุณคิดว่ามันคือจุดยืนจริงๆในความคิดของคุณ
ผมคิดว่าจุดยืนของ LUNATIC นะครับมันคือมันคือครอบครัวครับก็สำหรับผมนะทุกคนก็คือเป็นพี่เป็นน้องครับ
และคิดว่า LUNATIC ในประเทศโนวันนี้เขามีจุดยืนยังไง
จุดยืนยังไงเหรอคงจะอ่าผ่านสายตาคนอื่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็คงจะเป็นแก๊งที่เรื้อนเอ่อค่อนข้างที่จะไม่ยอมคนหาเรื่องไปเรื่อยอย่างนี้หรือเปล่าน่าจะแบบนั้นผมคิดว่านะ
และคิดว่าจริงๆแล้ว LUNATIC เป็นอย่างนั้นไหม
จริงๆแล้วผมว่าคนที่เขามอง LUNATIC อย่างเงี้ยนะผมว่าเขามองแค่ภายนอกครับคือเขาไม่ได้มาสัมผัสตัวตนจริงๆของเราว่าเราเป็นเป็นคนยังไงอ่ะคือเขาเห็นแต่ตอนที่เราแบบว่ากลายเป็นปีศาจกันทั้งหมดอ่ะแต่เขาไม่เคยแบบมาเห็นช่วงที่เราคุยกันปกติเล่นกันปกติอะไรเงี้ย
เขาบอกว่าคุณเก่งแต่กับผู้หญิงนี่คุณคิดว่ายังไงครับ
เออถ้าจะให้ตอบตามตรงก็ไม่นะครับเมื่อกี้ไฟท์เขาเรียกว่าอะไร story ที่แล้วนี่ผมตียับหมดนะครับไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชายแต่ที่ผมเลือกที่จะด่าผู้หญิงก็เพราะว่าจิตใจเขาอ่อนสุดครับผมต้องเจาะคนที่จิตใจที่อ่อนที่สุดครับผม
ทำไมเราถึง
ทำให้เขาแตกจากข้างในครับ
ทำไมเราถึงเลือกที่จะเจาะที่ผู้หญิงครับ
เอ่อเพราะว่าผมรู้สึกว่าพวกเขาถ้าเป็นผู้หญิงก็คือเขาจะไม่สามารถรับคำด่าได้มากเท่าผู้ชายครับบางคนนะนะแต่ผมก็จะเลือกเลือกที่จะด่าอยู่ว่าใครสมควรไม่สมควร
การบัฟในเกมหรือในประเทศเนี่ยคุณคุณคิดว่ามันเป็นเรื่องที่จำเป็นหรือว่าเป็นเรื่องที่โหดร้ายหรือว่ามันเป็นเรื่องที่ปกติครับ
อืมผมมองอย่างนี้ผมมองว่าถ้าเราไม่บัฟเขาเขาก็บัฟเราอะแค่นั้นอะอยู่ที่ความแฟร์มากกว่าอยู่ที่ใครจะได้โอกาสตรงนั้นมากกว่า
อืม การบัฟจำเป็นไหมครับสำหรับเกมนี้
ไม่ครับผม การบัฟไม่จำเป็นครับสำหรับผม มันส่วนตัวขึ้นอยู่กับว่าผมเกลียดเกลียดใครมากกว่า ผมเกลียดใครผมก็ด่าเขานะบางคนผมแทบไม่ด่าเลย เพราะผมไม่รู้จักเขา
เวลาเราด่าใครนี่เราเราเกลียดจริงไหม
หมายถึง ไอ ซี หรือ โอ ซี ครับ
เอ่อทั้งใน ไอ ซี และ โอ ซี แล้วกันครับแยกเป็นสองกรณี
ไอ ซีเกลียดจริงครับผม เพราะ โอ ซี ไม่ได้เกลียดครับ แยกแยะได้ครับ
ทำไมคิดว่าทำไม LUNATIC ถึงต้องเป็นกระต่ายและต้องเป็นกระต่ายประเภทไหนครับ
ถ้าเป็นกระต่ายเหรอ อืม เป็นกระต่ายประเภทไหน คงจะเป็นกระต่ายบ้ามั้งครับ กระต่ายคลั่งอ่ะ กระต่ายที่ติดเชื้อพิษสุนัขบ้า ผมว่าน่าจะประมาณนั้นอะ ไล่กัดไปทั่ว
อืม อ๋อคำว่า roleplay roleplay ในความคิดของคุณศพเป็ด
ครับผม
roleplay ที่ดีหรือ roleplay ที่ควรจะเป็นในความคิดของคุณเนี่ยคืออะไร
ก็คงต้องแยกให้ออกอะครับ ระหว่าง ไอ ซี กับ โอ ซี คือถ้าเราเอามาปนกันเงี้ย มันจะไม่สนุกครับผม ไอ ซี ก็ส่วน
อืม
ไอ ซี ครับ โอ ซี ก็ส่วน โอ ซี มันต้องแยกกันอยู่แล้ว ซึ่งมันไม่สามารถเอามารวมกันได้ ใช่อยู่ว่าเรา โอ ซี ก็คือตัวเราเนี่ยแหละเป็นคนเล่น แต่บางทีเราก็ต้องแยกแยะครับ มันเป็นแค่เกม
ทำไมต้อง No One City ฮะ
เอ่อ ตามเพื่อนครับ ตามเพื่อน ตามเพื่อน ตามแคนดี้มา ถ้าแคนดี้ไม่มาผมก็ ก็คงไม่มา ก็คงไม่มีศพเป็ด
คำถามข้อต่อไปจะตอบก็ได้หรือไม่ตอบก็ได้นะครับ
ครับผม
คิดว่า No One City เนี่ยข้อดีและข้อเสียมีอะไรบ้าง
อืม ข้อดีเหรอ ขอตอบแต่ข้อดีได้ไหม เสียแบบ
โอเค
เราก็รู้ๆกันอยู่ว่าข้อเสียมันคืออะไร เอ่อ ข้อดีเหรอ ผมชอบเมืองประเทศนี้เพราะว่าแบบมันมีอะไรให้ทำเยอะไง มีงานให้ทำเยอะ เจอทั้งเพื่อนที่ดี เจอทั้งตำรวจด้วยอะไรเงี้ย ตำรวจที่ดีด้วยอะไรเงี้ย ผม ผม ในเมืองนี้ผมแคร์ไม่กี่อย่างนะ เอาจริง ตำรวจกับ กับแก๊งผมนี่แหละ ตอนนั้นผมไม่ได้สนอะ ใครจะเป็นยังไง ครับผม ส่วนเรื่องข้อเสียเราก็รู้รู้กันอยู่ว่ามันเป็นยังไง ขอไม่พูดแล้วกัน
ครับผม LUNATIC เป็นแก๊งเลื้อนจริงเหรอ
จากสายตาผมหรือว่าจากมุมมองของคนอื่นครับ
เอาในความคิดของคุณครับตอบมาแบบว่าด้วยความเป็นจริง
ผมว่าเลื้อนนะ แต่เลื้อนเฉพาะกับคนที่สมควรที่จะถูกเลื้อนครับผม เราไม่ได้ก่างไปทั่ว คนปกติเจอกันขับรถชนกัน ผมก็ขอโทษนะ ไม่เคยอ้างว่า เอ้ย กูแก๊ง LUNATIC นะ มึงขับชนกูนั่นนี่อะไร คนที่สมควรครับผม ถึงจะโดนพวกผมเลื้อนใส่
มีคนเคยบอกว่า คุณหาเรื่องแก๊งอื่นเพราะคุณอยากดัง
เอ่อจริงๆไม่ครับผม ไม่นะผมเคยคิดว่าจะดังในเมืองนี้เลยนะ ผมก็อยู่ของผม ทำมาหากินของผมอะ ผมจะไม่อยากดังทำไม ผมไม่ได้ต้องการชื่อเสียงซะหน่อย
ข้อสุดท้ายแล้วกัน
อ่ะ
พวกคุณ เป็นคนที่กดแก๊งเล็ก
อืม แก๊งเล็กเหรอ แก๊งเล็ก สูทดำก็ตีมาแล้วนะเอาจริงนะ แต่มันอยู่ในฐานะของการที่ เราคุยกันก่อนอะว่าเราจะเล่นกันกี่วันนั่นนี่อะไรเงี้ย คือคนที่ไม่ได้ไปตกลง story อาจจะเป็นเพราะเราเกลียดก็ได้ครับ แก๊งเล็ก ถามว่ากดแก๊งเล็กไหม มันขึ้นอยู่กับคุณหรือเปล่าครับ ที่ต้องทำแก๊งตัวเอง ไม่ใช่บอกว่าแก๊งใหญ่กดแก๊งเล็ก ถ้าคุณมีศักยภาพมากขอมากพออะคุณจะคุณจะพูดอย่างนี้เหรอ ใช่ไหมล่ะ
อยากฝากอะไรถึงแก๊งต่อๆไปที่จะ เข้ามาบ้างครับ
ก็ ขอให้ เล่นให้รู้เรื่องแล้วกันครับ ตามกฎครับผม ก็อย่า โอ ซี กันมากนัก ในเรื่องของนั่นแหละครับ กฎต่างๆ ถ้าเห็นว่าอีกฝ่ายหนึ่งทำผิด ก็ควรที่จะเข้ามาเตือนนะ อ่า ครั้งแรก ครั้งสองก็ว่าไป ครั้งที่สามค่อยไป ขึ้นชั้นศาลกันอะไรก็ว่าไปอะครับ มันควรจะมีการเตือนกัน แต่อย่าอย่า อย่าโฟกัสกันที่เรื่องนอกโลกมากนะครับผม อย่าโฟกัสกันที่ นั่นแหละ เราก็รู้อยู่ เอาแค่ ไอ ซี ให้มันสนุกก็พอครับ ถ้า ถ้าเขาบัฟเราอย่างเงี้ย เราก็ปิดหูไปก็ได้ แคร์ทำไมใช่ไหมล่ะ เราก็เลือกได้นี่ ครับผม